สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครัวคุณวิรัตก็จะมีสูตรหมักหมูกระทะ มาแบ่งปันเพื่อนๆก่อนใกล้จะถึงหน้าหนาวในช่วงนี้นะลองสูตรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามรับชมกันดูนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เอาละครับ น้าอุ้ยก็จะหั่นหมู เอ่อหั่นหมูเป็นแบบว่าสไลด์เป็นแบบบางๆประมาณนี้นะ มีแบบติดมันด้วยน้าอุ้ยก็จะใช้เป็นส่วนของ เอ่อสันนอก ถ้าท่านไม่ชอบมันท่านก็ตัดเอ็นตัดเส้นมันอะไรออกไปให้หมดเลยนะ แต่น้าอุ้ยอยากมีมันนิดๆก็ มีติดอ่ะมีติดนิดนึง ก็หั่นบางๆสไลด์แบบนี้เลยนะครับ มาดูส่วนผสมนะครับอันนี้ก็จะเป็นงาคั่วบดนะครับน้าอุ้ยคั่วไว้แล้วคั่วให้หอมเลยนะครับ ก็เอามาผสมแบบนี้เลย ประมาณหนึ่งถ้วยเลยนะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมไทยนะ ก็เอาไปโขลก ก็ประมาณหนึ่งถ้วยนะ ตามด้วยเกลือ เกลือนี่ก็ประมาณหนึ่งช้อนนะ สัดส่วนหมูนี่ก็คือหนึ่งกิโลนะครับ ส่วนต่อส่วนผสมที่น้าอุ้ยทำ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับผม ใส่ไปเลยก็ประมาณสี่ช้อน ตามด้วยพริกไทยนะครับพริกไทยป่น ใส่ไปเลย ประมาณสองช้อนนะ มันติดช้อนก็เขี่ยมันสักหน่อย รับรองเลยเมนูนี้ น้ำมันหอย สี่ช้อนโต๊ะนะครับผม ก็ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะอุ้ยก็ หาสูตรมาทำกินกันเนาะ ก็เป็นหมูกระทะนี่แหละ กินกันในครอบครัวนะครับอย่าไปกินร่วมกับคนอื่นนะช่วงนี้ ช่วงวิกฤตอยู่ ใกล้จะเปิดประเทศแล้วด้วยเนาะ ดีกว่าไปกินที่ร้านเนาะ ซื้อมาทำ ซื้อวัตถุดิบมาทำเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะคลุกเคล้าแบบนี้เลยนะ น้าอุ้ยก็ใส่ไข่ไปลงไปสักสองฟองนะ ไข่ไก่นะครับสองฟอง อร่อยแน่นอนครับติดใจเลยสูตรนี้ ก็ส่วนผสมทั้งหมดก็คนเข้าคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันเลยนะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปทำไมก็เพื่อความเจือจางนะครับ ในส่วนของความเข้มข้นของส่วนผสมนะครับ นี่ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งลงไป ใส่ลงไปทำไมล่ะ ก็ใส่ลงไปเพื่อให้หมูมันสดอยู่นะครับ นะ ทานแล้วมันก็จะอร่อย สูตรนี้หมูก็นุ่มด้วย ขอบอกเลย แค่นี้เองนี่ ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหม รับรองเลยนะครับ อร่อยชัวร์ เห็นไหม ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแรปด้วยพลาสติกแล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนนะครับผม แค่นี้เอง ยังไงแล้วยังไงแล้วก็ไปทำตามกันดูนะสูตรนี้ อ้าว ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ หรือว่าจะทำตาม เอ้ย น่าอร่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะอุ้ยด้วยนะ รับรองอร่อย